สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของลาวพัฒนา ผลที่ออกเมื่อคืนเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดโชคได้หมานนำล็อกจิกพารวยแล้วก็เซียนหนุ่มไหม มาเทิงคู่พ่อแม่พี่น้องเข้าตัวเบิ้ลเนาะ วันจันทร์เข้าตัวเบิ้ลบ่ได้ว่าแต่วันศุกร์เด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ เริ่มต้นวิก ต้นวิกอะเข้าไปตัวเบิ้ลเนาะเจ็ดเจ็ดพะนะ เป็นจังไดมีผู้ใดใดผู้ใดตามของล็อกกิ๊กผ้ารวยกับเซียนหนุ่มไหมคะ เพิ่งเปิดช่องกะปังแล้วของเซียนหนุ่มพ่อแม่พี่น้องเข้าแล้วเริ่มเดินแล้วติดตามชมทางช่องเพิ่นได้เด้อค่ะ เห็นหน้าเห็นตาไปแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ยินเสียง ยังเป็นหนุ่มขี้อายอยู่ฟังแต่ชื่อหนุ่มโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังเป็นหนุ่มขี้อายอยู่ฟังเสียงสิแม่นภรรยาเป็นผู้เว้า เอ้าไผเว้าบ่สำคัญขอให้เลขเข้าเลขปังก็พอเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่จิบกาแฟไปนำก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่เช้าแต่ดึกสิไปธุระค่ะมื้อนี้สิไปธุระสิไปทำภารกิจทางนอกก็เลยมาแต่เช้าของล็อกกี้เข้าไปเจ็ดเจ็ดเนาะกะบ่แม่นเข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดบ่หลายงวดแล้วเนาะที่ เอฟ ซี เพิ่นตามกันเนาะหลุดแบบกระจุยก็มีซ้ำกันกับของดารามาดาม เอฟ ซี โทรมาเมื่อวานโอ้ยมาดามสองงวดแล้วเด้อค่ะว่าซั่นเลยเป็นงวดที่สามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อของมาดามก็บ่เข้าบ่ผ่านเนาะมื้อนี้สิมาลงให้ของล็อกกิ๊กแล้วก็ซองสุวรรณที่ของเพิ่นเข้าไปของซองสุวรรณก็เข้าพ่อแม่พี่น้องดีใจสู่ฟังกันเด้อค่ะสัมมนาตัวเลขก่อนแล้วก็เลขเด่นประจำวันสิลงให้ไปพร้อมๆกันสี่อย่างสามเซียนแล้วก็หนึ่งอย่างเนาะเอาไว้เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาไว้เป็นแนวทางก่อนสิไปเบิ่งของล็อกกิ๊กผ้ารวยเอาก็มาเบิ่งว่าของผู้ใดเข้าแน่แล้วเฮาสิได้สตาร์ทไปพร้อมๆกันจบเที่ยเดียวไปเลยพ่อแม่พี่น้องของเซียนเซียนก็มีล็อกกิ๊กเซียนหนุ่มแล้วก็ซองสุวรรณเนาะเอ่อเจ็ดเซียนดังนะคะที่เข้าไปเด้อค่ะเด้อที่เข้าไปแล้วก็เลขเด่นประจำวันก็ถือว่ายังไม่หลุดเด่นหลักหน่วยมาหลักหน่วยพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าหลักสิบบ่ยางเนาะเมื่อวานนี่เอาใหม่มื้อนี้เอาใหม่เพราะว่าพรุ่งนี้ลาวพัฒนาจะออกลงให้ก่อนหนึ่งวัน แล้วก็ของอส่งเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ ให้หกหางเน้นไปสามหางเข้าไปที่สามสี่สี่สามเข้าตัวกลับ แต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะเกือบแตกสามตัวได้นี่พ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นเป็นหกกันเป็นเจ็ดนี่ปัดที่โทษสวยในซอยเลยแล้วเนาะ แต้มเดียวค่ะแต้มเดียวของอส่ง แล้วก็ของ หลวงพี่แขกกลับมาพังงาดอีกแล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง ของหลวงพี่แขกให้มาแค่สามหาง ให้มาแค่สามหางเข้าไปล่ะ สามสี่สี่สามเข้าตัวกลับแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะมีมีแค่สามหางที่มาดามว่าเอาหมดนั่นละเนาะบ่ได้เน้นก็ได้ว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นเน้นมาให้ซ้ำนี่ แค่สามหางเข้าไปเต็มเต็มพ่อแม่พี่น้องกลับมาพังงาดอีกแล้วเต็มถุงยามแล้วเมื่อวานนี้ เงินกีบ แล้วก็ของอสุพรรณกลับมาอีกแล้วอสุพรรณ ถ้าเข้าตัวเบิ้ลอสุพรรณไม่พลาดแน่นอนเข้าตลอดของอสุพรรณ อ่ะกราบขอบคุญขอบคุณเซียนๆเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางของอสุพรรณกลับมาเดือนถ้าเดือนละสามงวดติดผู้ใดของเพิ่นของอสุพรรณเป็นจังไดมีผู้ใดใดได้ตามของเพิ่นบ่ แล้วก็ของเซียนชนะเนาะ ของเซียนชนะเข้าไปตัววิ่งตัวรูด เข้าไปตัววิ่งตัวรูด ถือว่ายังไม่หลุดเนาะ เจ็ดกับสามมาน้ำกันสาม สามสามกับมาเจ็ดกับมามาทั้งบนทั้งล่างเจ็ดกับสามเพราะว่า สายวิ่งห้ามพลาด ตัวเด่นเพราะเนาะบ่เป็นสายวิ่งดอกพ่อแม่พี่น้องเลขดินเลขติด เลขดินเลขเด็ก เลขเด่น เลขติดเลขเด่นเพิ่นถือว่าเดินดีเนาะเลขติดเลขเด่นถือว่าเดินดีอ่ะเฮาว่าเบิ่ง ของล็อกกิ๊กผ้ารวยบาทนี่ค่ะคนผู้ใดสิไปกับล็อกกิ๊ก ผ้ารวย ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กผ้ารวยฮะมาไปนู่นกันอ้าวเดี๋ยวกันได้พ่อแม่พี่น้องค่ะพัดลมพัดลม เด็กปันไดก็ฮ้อนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องไอ้ตีสี่ตีห้าก็ยังฮ้อนอยู่ ก็ต้องได้เปิดอยู่คือเก่าพัดลม อ่ะใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยเตรียมตัวแคปหน้าจอ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมเลขมีเข่าและหลุดเนาะค่ะเนาะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามให้เป็นกำลังใจนะ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้นะคะมื้อนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะลงให้ก่อนหนึ่งวัน เก้ากับแปดสองตัวสี่หางเก้าแปด เก้าศูนย์แปดเก้านะพ่อแม่พี่น้องแปดเก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าแปดแปดสามตัวสามหาง เก้าแปดเก้าแปดเก้าหนึ่ง เก้าแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่แปดเก้า เก้าหนึ่งสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวแปดเก้าหนึ่ง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวย คนสวยที่น่ารักสาวหน่อยไว้ขยันอ่ะแล้วไปต่อเป็น ของเซียนหนุ่มกลับมาผงาดแล้วนะของเซียนหนุ่มนะคะกลับมาผงาดแล้วค่ะผู้ใดสิตามของเซียนหนุ่มเตรียมตัวแคปหน้าจอ เตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม เพราะว่าของเพิ่นก็ถือว่าเดือนเนาะพ่อแม่พี่น้องใส่ได้เริ่มใส่ได้ละ เริ่มเขาแหละบอกว่าเล่าว่าน้อยว่า เล่าสามัคคี เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา ในงวดวันที่สิบแปดลงให้ก่อนหนึ่งวันมื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้วันพุธนะคะ แปดกับเจ็ดสองตัวสี่หาง แปดสอง แปดสามเจ็ดสองเจ็ดสามเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง ศูนย์แปดเจ็ด แปดเจ็ดสามเจ็ดแปด สองสองตัวเน้นไปสามหาง เน้นไปที่ แปดสองแปดสาม แล้วก็เจ็ดสามสามตัวเน้นสองหางเน้นไปที่แปดเจ็ดสามแปด เจ็ดแปดสองเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณเนาะ ของซ่องสุวรรณก็เดินดีพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนครับ ตัววิ่งตัวรูดก็ถือมายั่งบรูดเนาะ เป็นช่วงๆพ่อแม่พี่น้องคะของผู้นั้นเนี่ยผู้นี้เนี่ยเข้า อ่าวันที่สิบเอ็ดของเพิ่นก็เข้าไปเนาะของซ่องสุวรรณช่วงนั้นก็เข้าไปคนเดียวนะคะเอ้าเป็นจังใดสายซ่องสุวรรณมีผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นบ่ โอ้ย มาดามโอ้ยอีกคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องคะ จักสิว่าจังใดบ่เข้าอีกของมาดามนะโอ้ย ในตูนแฟนคลับขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะต้องใช้วิจารณญาณ เอาผู้ใดสิตามของซ่องสุวรรณซ่องสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันที่สิบแปดวันพุธที่จะถึงนะคะเจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หาง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เก้าสาม เก้าห้า เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า สามตัวสามหาง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเจ็ดเก้า สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ เก้าสาม เก้าห้า สามตัวเน้นสองหาง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ แล้วไปต่อเป็นของ เลขเด่นประจำวันพ่อแม่พี่น้องค่ะลงให้ก่อนเนาะคือเก่าเนาะค่ะเนาะสำหรับสายที่ยังต้องการอยู่เนาะค่ะเนาะถือว่ายังไม่หลุดถือว่ายังบ่หลุด งวดที่ผ่านมากะเข้าเนาะค่ะแต่ว่าหลักสิบตีบ่ผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องงวดนี้ก็เข้านะคะ หน่วยคือหน่วยเนาะค่ะหลักหลักหน่วยค่ะว่าหลักสิบบ่ผ่านมาหลุดอยู่งวดนี้แบบกระจุยเลยหลังจากนั้นก็เข้ามาตลอดอยู่ค่ะก็ถือว่าโอ้อยู่พ่อแม่พี่น้องอ่ะผู้ใดเสียไว้เป็นแนวทางสำหรับแฟนคลับเลขเด่นประจำวันเน้นหลักหน่วย แคปหน้าจอ สำหรับเลขเด่นประจำวัน แฟนคลับเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องเลขเด่นประจำวันให้มารูด บ่แม่นรูดโอ้ยลืมข้าวพ่อแม่พี่น้องโอ้ยมีการลืมข้าวพุ่นเด้เดี๋ยวนี้เป็นหลายอยู่ซะแล้วเลขก็บ่เข้าเนาะ บ่หมดก็บ่ยั่งทอเก่าคือมาดามว่าแม่นอีหลีโอ้ยอย่าสร้างหนี้สร้างสินเด้อมาดามเอ้ย เจ้าแฮ่งบ่มีผู้เลี้ยงผู้ดูอยู่ <laughs> เลขเด่นประจำวันเน้นหลักหน่วย มีแปดมีเก้ามีศูนย์สามตัวนี้จะมาให้เห็นหนึ่งตัวถึงสองตัวไหม ต้องมาให้เห็นพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเจ็ดเข้าไปเด้เน้นหลักหน่วยล่างด้วยนะพ่อแม่พี่น้อง เน้นหลักหน่วยล่างแต่กันบนเด้อค่ะเด้อ เข้าล่างหลักหน่วยมาเต็มเต็มอันนี้ก็คือการเน้นหลักหน่วยล่างแต่กันบนมีแปดมีเก้ามีศูนย์แคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวันกราบขอบคุณขอบคุณ เซียนเซียนเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ